กุ้งเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เริ่มลงเลยนะคะ อันนี้ผงลาบสำเร็จเติมรสแซ่บนะคะ ยี่ห้อนี้เลยเนาะ อร่อย แล้วก็รสดีนิดนึง พูดผิด ชูรสนิดนึงนะคะ ใครเขาลาบใส่รสดีกัน พริกผง1ช้อน วันนี้จะอ่อนเผ็ดนิดนะคะ ข้าวคั่ว ใบมะกรูด กระเทียม หอมแดงหั่นนะคะ หอมแดงหั่น ลุยเลย เนาะ พริก จวดจวด มะนาว เปรี้ยวแซ่บจี๊ดจี๊ดสะใจนะคะ จีบเลยเนาะ ลุยมือเลยนะคะ งานนี้ยายจ๋าจะใส่ปลาร้าปุ๊บ ใส่ปลาร้านิดนึงนะคะ นี่คือปลาร้า น้ำปลา จัดเลย ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง ไม่ถนัดเหมือนมือนะคะ ลืมใส่ถุงมือเมื่อกี้ หอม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  กินมะนาว กินข้าวคั่ว กินปลาร้า ดูสีสันสิ ทั้งพริกหั่นพริกซอย ขอชิมก่อนนะคะ รสชาติจะได้ เติมน้ำปลาอีกนิด เปรี้ยวอีกหน่อย ต้นหอมผักชีลงไป แซ่บแล้วพี่น้องจ๋า มา มา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันในครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายจ๋าเสนอเมนูเนาะ ลาบกุ้งก้อยกุ้งนะคะ ก้อยกุ้ง แต่เป็นกุ้งดาดเด้อพี่น้องจ๋า ผักสดของเราก็เป็นผักในสวนนะคะ ผักในสวน แล้วก็ผักมาจากบ้านพี่ปองด้วยนะ ผักฉ่อยผักสลัด มะเขือยังเหลือหมดแล้วรุ่นนี้นะคะ นี่ขาวทองที่เก็บมาจากบ้านพี่ปองนะ มา มา ลุยเลยนะคะ กินด้วยกัน วันนี้ไม่ถึงกับพริกเม็ด แต่ก็แซ่บนะ มาลุยเลยนะคะ กุ้งเป็นตัวตัว ใช้มือไหมอะ จัดอย่างนี้เลย เปรี้ยวจี๊ด เผ็ด ไหนบอกว่าจะลดพริกไง ขอข้าวก่อนนะคะ มากินข้าวด้วยกันเนาะ ทั้งพริกผงพริกซอยนะคะ พริกหั่นเป็นชิ้นๆเนาะ ถึงเครื่อง กัดหอมแดง คำโต สะใจ ลาบๆก้อยๆหอมน้ำปลาร้าตัดน้ำปลาร้านิดๆนะคะ มีผักหลังบ้านนี่มีความสุขที่สุดนะ ผักชีลาวผักชีนะคะ ผักขาวทองก็จะได้กินแค่หน้านี้เนาะ เป็นยาด้วยนะคะสรรพคุณดี แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า หั่นเครื่องใส่นะคะ แซ่บแซ่บ วันนี้คงไม่แสบท้องนะ <laughs> ขนาดบอกว่าลดพริกนะ ดูพริกนะคะ สุดแซ่บอ่ะ มีแฮงมีแฮงพี่น้อง เผ็ดคือเก้า สุดแซ่บสุดแซ่บพี่น้อง ใกล้หมดแล้ว อร่อยมาก มา สวยหมดไหม กินเผ็ด จะเปลืองผักนะคะ มันจะช่วยตัดเนาะแก้เผ็ดได้จ๋าชอบกินผักสด อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า เนี่ยกุ้งอยู่3 ตัว เอาอีกคำนะคะ พอแล้ว ก้อยแซ่บตำตำยำยำนะคะของแซ่บบ้านเฮาเนาะ สะใจ เกือบหมดเลยค่ะ เหลือกุ้ง3ตัวนะคะ โอเคเนาะขอบคุณมากๆพี่น้องจ๋าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครัวต่างแดน by ยายจ๋านะคะ กินอาหารแซ่บจากเบลเยียมเนาะคิดฮอดบ้านเฮานะคะอยู่ที่นี่ก็ไม่อดไม่อยาก แต่ว่าก็ต้องหาอะไรดัดแปลงเอาเด้อขาดปลาร้าบ่ได้ขาดข้าวบ่ได้อยู่ได้อย่างใดหนาวแบบนี้นะคะโชคดี ยังมีอาหารบ้านเฮามาให้กินจนถึงเบลเยียมด้วยพี่น้องจ๋าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะเนาะหายเจ็บหายไข้นะสุขภาพแข็งแรงต้านทาน โรคโควิดที่มันกำลังเกิดขึ้นอย่ามาใกล้มาไกลพี่น้องเฮาด้วยจ้าสวัสดีค่ะ บาย